สวัสดีค่ะนักศึกษาครูชื่อกุศลพันธชัยนะคะ ครูเป็นครูกศนแขวงโคกแฝด รับผิดชอบโครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล สอง เพื่อให้นักศึกษาน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ รูปแบบกิจกรรมมีดังนี้ หนึ่ง แบบทดสอบก่อนเรียน สอง ศึกษาจากคลิปวิดีโอ สาม บันทึกความรู้จากเล่มโครงการ สี่ แบบทดสอบหลังเรียน ห้า แบบประเมินโครงการ ครูหวังว่านักศึกษาจะได้รับความรู้จากโครงการนี้ และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ สวัสดีค่ะ